เรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องตามหารักแท้เพื่อคลายเธอจากคำสาปที่เธอต้องเผชิญอยู่ โดยการตามหาพ่อมดคนหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่บนปราสาทเดินได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cyco Movie กับภาพยนตร์การ์ตูนวันนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า Howl Moving Castle ก่อนจะไปฟังสปอยเพื่อนๆอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปพวกเราด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลย
สำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย เอฟ ดับเบิลยู ยู เอฟ เอ เว็บคุณภาพที่รวบรวมเกมเดิมพันไว้ที่นี่ที่เดียว สมัครเปิดยูทวันนี้ รับทั้งเครดิตและดูหนังฟรี สมัครได้ที่ ไลน์ แอท เอฟ ดับเบิลยู ยู เอฟ เอ
ตัวหนังนะครับก็ได้เริ่มมาที่ตัวละครอย่างโซฟีซึ่งตอนนี้เองเธอกำลังนั่งทำหมวกอยู่ในร้านของพ่อและแม่เธอที่เป็นธุรกิจร้านหมวกและเมื่อหลังจากที่เธอนั้นเลิกงานโซฟีก็ได้เดินทางไปหาน้องสาวของเธอที่ทำงานอยู่ที่ร้านขนมชื่อดังแห่งหนึ่ง ในระหว่างนี้เองในเมืองก็ได้มีงานเทศกาลนะครับแถมยังมีกองทัพทหารมากมายในเดินพาเหรดโชว์อีกด้วย ซึ่งในตอนนี้เองที่ระหว่างโซฟีกำลังจะเดินทางไปหาน้องสาวของเธอนั้นเธอก็ต้องไปพบเข้ากับทหารสองคนที่เข้ามาพูดจาแทะโลมเธอและบังคับให้เธอนั้นไปเที่ยวด้วยแต่โซฟีนั้นไม่ยอมครับและในระหว่างนั้นจู่ๆก็ได้มีชายรูปร่างหน้าตาดีผมสีบอลโผล่มาโอบไหล่ของเธอไว้ก่อนชายคนนั้นจะชี้นิ้วสั่งให้ทหารพวกนั้นเนี่ยเดินจากไปดังกับใช้เวทมนต์เลยครับและใช่ครับชายคนนี้ก็คือฮาว ซึ่งในตอนนี้เองเขาก็ได้บอกกับโซฟีว่าเขากำลังหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่เขาขอให้เธอนั้นเดินตามเข้าไปหน่อย และในขณะนั้นเองก็ได้มีเงาสีดำโผล่มาวิ่งไล่พวกเขาไปตามตอกซอยต่างๆนะครับก่อนที่ฮาวนั้นจะพาโซฟีวิ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นในงานเทศกาลที่กำลังจัดอยู่ด้านล่างก่อนเขาจะพาโซฟีมาส่งยังร้านขนมที่น้องสาวของเธอนั้นทำงานอยู่โซฟีเลยได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้น้องสาวของเธอฟัง น้องสาวของเธอจึงบอกว่าให้โซฟีนั้นระวังตัวไว้ให้ดูดี เพราะเธอเคยได้ยินมาว่าพ่อมดฮาวนั้นจะกินหัวใจของหญิงสาวหน้าตาดีแต่โซฟีก็ไม่ได้สนใจอะไรครับไม่แม้แต่รู้สึกกลัวอะไรนิดนึงเลย ในเวลาถัดมาหน้าร้านของเธอซึ่งตอนนี้เองโซฟีกำลังที่จะปิดร้านนะครับจู่ๆก็ได้มีหญิงสาวร่างกายใหญ่โตมายืนอยู่ตรงหน้าประตูพร้อมทั้งยังพูดอีกว่าร้านหมวกกระจอกกระจอกเหมาะกับคนกระจอกกระจอก โซฟีได้ยินแบบนั้นจึงได้เดินไปเปิดประตูก่อนจะเชิญหญิงสาวคนนั้นออกไป และในระหว่างนั้นเองหญิงร่างกายใหญ่โตคนนั้นก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาและใช่ครับเธอคนนี้คือแม่มดแห่งทุ่งร้างที่ใครๆก็กล่าวขานถึงความน่ากลัวของเธอ เธอได้พุ่งร่างผ่านตัวของโซฟีไปก่อนจะพูดว่าห้ามบอกใครและฝากถึงฮาวด้วยล่ะ ก่อนเธอจะจากไป ใช่ครับตอนนี้ได้โดนคำสาปของแม่มดเข้าให้แล้วคำสาปที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นหญิงชรานั่นเอง และเช้าวันรุ่งขึ้นโซฟีในร่างหญิงชรานั้นได้ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังหุบเขาแห่งหนึ่งที่เป็นที่พักอาศัยของพ่อมดแม่มดทั้งหลายในระหว่างที่เธอกำลังเดินทางอยู่นั้นเธอได้ไปเจอเข้ากับเจ้ากิ่งไม้อันหนึ่งที่ทิ่มอยู่ตรงพุ่มหญ้าเธอเลยตัดสินใจที่จะนำมันออกมาเพื่อใช้เป็นไม้เท้าในการเดินแต่ทว่าเมื่อเธอดึงมันออกมาครับก็ต้องพบว่าแท้จริงแล้วมันคือหุ่นไล่กาแถมมันยังมีชีวิตอีกด้วยมันเป็นเนื่องมาจากน่าจะมีเวทมนต์ครับโซฟีเลยไม่ได้สนใจและทำการออกเดินทางต่อ และในระหว่างที่เดินทางต่อนั้น เจ้าหุ่นไล่กาก็ได้กระโดดตามมาพร้อมกับนำไม้เท้ามาให้โซฟี และเมื่อโซฟีเดินทางต่อไปได้อีกสักพักหนึ่ง เธอก็ต้องมาเจอเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มันเคลื่อนที่ได้ และใช่ครับ นี่คือปราสาทเคลื่อนที่ของฮาวนั่นเอง โซฟีจึงได้รีบวิ่งตามปราสาทนั้นไปเพื่อที่จะเข้าไป เมื่อเธอเข้ามาข้างในแล้ว โซฟีก็ได้มานั่งอยู่หน้าเตาผิงไฟก่อนที่เธอจะเผลองีบหลับไปก่อนที่กองไฟตรงหน้าของเธอนั้นจะลุกโชนขึ้น พร้อมกับปรากฏใบหน้าออกมา ซึ่งเจ้ากองไฟนี้มีชื่อว่าแคลซิเฟอร์ครับ ซึ่งมันบอกว่าคำสาปที่เธอโดนอยู่เนี่ย มันไม่สามารถแก้กันได้ง่ายๆ แต่ถ้าเธอยอมช่วยมันจากการถูกกักขังจากฮาวเนี่ย มันจะแก้คำสาปให้เธอเอง แต่โซฟีในตอนนี้นะครับที่กำลังเคลิ้มๆเนี่ย ก็ได้แค่ฟังแล้วก็ยิ้มนะครับ แต่ไม่ได้พูดอะไรตอบกับแคลซิเฟอร์ไปนะครับ แล้วก็เผลอหลับไปเหมือนเดิม และในวันถัดมาเองเนี่ยมาเคิลเด็กที่อาศัยอยู่ในปราสาทของฮาวนะฮะก็ได้ลงมาเจอโซฟีที่กำลังนอนอยู่ ก่อนจะเดินไปเปิดประตูเพราะมีเสียงกริ่งดังขึ้น เมื่อเปิดประตูออกก็ต้องพบกับนายกรัฐมนตรีของเมืองนี้ ที่นำจดหมายมาส่งให้ถึงฮาวเพื่อเป็นการเชิญชวนให้เข้าทำสงคราม หลังจากนั้นมาเคิลก็ได้ถามโซฟีว่า เข้ามาได้ยังไง ก่อนที่โซฟีนั้นจะตอบไปว่าแคลซิเฟอร์เนี่ยให้เธอเข้ามา ในตอนนี้เองมาเคิลก็ได้เริ่มที่จะหิวข้าวแล้ว โซฟีเธอเลยอาสาที่จะเป็นคนทำกับข้าวให้มาเคิลกิน มาเคิลเลยบอกกับเธอว่า ตอนเนี้ยฮาวไม่อยู่ปราสาท เราจะไม่สามารถใช้ไฟได้ เพราะว่าแคลซิเฟอร์นั้นจะไม่ยอมให้ใครใช้มันเลยนอกจากท่านฮาว แต่โซฟีได้บอกกับแคลซิเฟอร์ไปว่า ถ้าไม่ยอมให้ใช้เนี่ย หรือว่าไม่ยอมทำตามที่เธอบอกเนี่ย เธอเนี่ยจะเอาเรื่องที่แคลซิเฟอร์เอามาทำเป็นข้อตกลงกับเธอนั้นไปบอกกับฮาว แคลซิเฟอร์จึงยอมครับ และในทันใดนั้นเอง ฮาวก็ได้กลับมาที่ปราสาท พร้อมกับเดินเข้ามาถามโซฟีว่า เธอนั้นเป็นใคร ก่อนที่โซฟีจะตอบกลับไปว่า เธอจะมาเป็นแม่บ้านคนใหม่ที่นี่นับจากนี้ และเมื่อทำอาหารเสร็จขณะที่อยู่ที่โต๊ะนั้นฮาวก็ได้ถามโซฟีไปว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ ซึ่งพอโซฟีหยิบออกมาก็พบว่ามันเป็นกระดาษสีแดง ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันมาจากไหน ก่อนที่เธอจะยื่นมันให้ฮาว แล้วต้องพบว่าไฟลุกพรึบทั่วกระดาษ ก่อนจะเผาไหม้และติดฝังโต๊ะไปในที่สุด และใช่ครับนี่คือเวทมนต์ของแม่มดแห่งทุ่งร้าง ฮาวเนี่ยได้ทำการจัดการลบข้อความนี้ออกทิ้ง และเมื่อมื้อเช้าผ่านไปในตอนนี้เองโซฟีก็เริ่มทำงานบ้านอย่างยิ่งใหญ่จนฮาวต้องมาบอกเขาว่าอย่าทำมันสะอาดมากจนเกินไปล่ะ ก่อนที่เขานั้นจะเปิดประตูสีดำและกระโดดหายเข้าไปในเงามืดนั่น ในขณะที่โซฟีและมาเคิลทำความสะอาดกันต่อ พวกเขาก็ต้องไปพบเข้ากับโจรไล่กาอีกครั้ง ปราสาทก็ได้เดินมาหยุดข้างทะเลสาบแห่งหนึ่ง โซฟีกับมาเคิลได้ชวนกันตากผ้า ก่อนที่จะมานั่งจิบชาพักผ่อนกัน และในกลางดึกฮาวก็กลับมาที่ปราสาท เราจะได้เห็นว่าเขานั้นกลับมาด้วยร่างกายอีกาที่ยับเยิน เพราะเขานั้นได้ทำสงครามกับพ่อมดอีกฝ่ายหนึ่ง ก่อนที่ภาพจะตัดไปในเช้าวันถัดมา ทุกคนในปราสาทต้องแตกตื่นเนื่องจากฮาวโวยวายวิ่งลงมาข้างล่างด้วยสภาพผ้าคลุมและผ้าขนหนูแค่ผืนเดียว พร้อมกับบ่นเรื่องที่โซฟีไปจัดการห้องน้ำใหม่จนมันทำให้ระหว่างที่เขานั้นอาบน้ำเนี่ยเวทมนต์ของเขานั้นมันเลยเสื่อมพลังลง แถมมันยังทำให้เขาไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองอีกด้วย และหลังจากที่เขาพูดจบนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มขับเมือกสีเขียวออกมานะฮะ โซฟีเห็นแบบนั้นก็ต้องเข้าไปปลอบใจและพาไปอาบน้ำใหม่ในทันที และในตอนนี้เองอาการของฮาวก็ดีขึ้น เขาก็ได้พูดถึงเรื่องต่างๆในชีวิตของเขาให้โซฟีฟัง ก่อนที่ฮาวนั้นจะอ้อนวอนขอร้องให้โซฟีไปเข้าวังแทนเขาในนามแม่ของฮาว โซฟีก็ตอบตกลง และเมื่อก่อนที่โซฟีจะออกเดินทางนั้นฮาวก็ได้มอบแหวนให้กับเธอ แถมยังบอกอีกด้วยว่าเขาจะตามเธอไปทุกที่ และเมื่อมาถึงวังโซฟีก็ต้องสงสัยเหมือนกันว่าอยู่ดีก็มีหมาตัวหนึ่งมาเดินตามเธอไม่หยุด เธอเลยคิดว่าหมาตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นฮาวที่แปลงร่างมาก็ได้ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจครับ และในระหว่างนั้นเองแม่มดแห่งทุ่งร้างก็ได้นั่งเกวียนมาข้างๆเธอ แถมแม่มดยังบอกอีกว่าเธอก็ถูกเรียกมาเหมือนกัน และเมื่อเดินมาถึงก่อนทางขึ้นบันได เวทมนต์ทั้งหมดก็ต้องถูกคลายลงครับ มันจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องเดินขึ้นบันไดไปเอง เมื่อขึ้นมาถึงข้างบน แม่มดแห่งทุ่งร้างก็ทำอะไรต่อไม่ไหวแล้วครับ ก่อนที่หมาที่โซฟีได้อุ้มมานั้น จะวิ่งนำพาเธอไปหากับแม่มดที่ประจำอยู่ที่นี่ ซึ่งแม่มดคนนี้เธอมีชื่อว่าโซไลมาน แท้จริงแล้วหมาตัวนี้มันไม่ใช่ฮาวปลอมตัวมาแต่อย่างไร แต่มันเป็นหมาของโซไลมานนั่นเองครับ แล้วโซไลมานก็ได้เริ่มพูดถึงเรื่องราวของฮาวกับแม่มดแห่งทุ่งร้าง ซึ่งตอนนี้แม่มดแห่งทุ่งร้างก็ได้โดนสลายเวทมนต์จนกลับมากลายเป็นหญิงชราที่ไม่มีพลังแล้ว เนื่องจากโซไลมานไม่ต้องการที่จะให้มีแม่มดอยู่ที่นี่ โซฟีได้ยินแบบนั้นก็ของขึ้นแล้วครับ แล้วจู่ๆกษัตริย์ก็ได้เดินเข้ามากล่าวทักทายทุกคน แต่ถ้าว่าจู่ๆเนี่ยก็ได้มีกษัตริย์อีกคนหนึ่งโผล่มาในเวลาเดียวกัน ซึ่งความเป็นจริงแล้วกษัตริย์คนแรกที่เดินเข้ามานั้นเขาคือฮาวที่ปลอมตัวมาเพื่อที่จะรับโซฟีนั้นกลับบ้านนั่นเอง เมื่อโซไลมานเห็นแบบนั้นแล้ว เขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยฮาวกลับไป ก่อนที่จะเริ่มเปิดฉากต่อสู้กัน แต่ทว่าก็ยังดีที่โซฟีได้ห้ามเอาไว้ก่อนที่จะดึงสติของฮาวกลับมา แล้วก็พากันหนีออกมาข้างนอก และกำลังจะกลับปราสาทนั้น กองทัพของแม่มดโซไลมานก็ได้ไล่ล่าพวกเขาอย่างไม่หยุด ฮาวจึงได้บอกให้โซฟีนั้นใช้แหวนในการนำทางกลับไปสู่ปราสาทซะ เพราะเขานั้นจะอยู่จัดการกองกำลังของแม่มดโซไลมานไว้ก่อน และโซฟีก็ได้มาถึงปราสาทเป็นที่สำเร็จครับ และในวันรุ่งขึ้นฮาวก็ได้บอกกับทุกคนว่าเราจะย้ายที่อยู่กัน ก่อนที่เขานั้นจะเขียนสัญลักษณ์เวทมนต์ทั้งนอกบ้านและในตัวบ้าน ก่อนที่จะใช้พลังของคาซิเฟอร์นั้นในการเคลื่อนย้าย และอำพรางปราสาทหลังนี้ จนสำเร็จครับ ทุกที่ที่ฮาวย้ายมา อยู่ล้วนเป็นที่ที่โซฟีนั้นชอบ รวมถึงร้านทำหมวกของพ่อแม่เธอด้วย และในระหว่างนั้นเองคำสาปของโซฟีก็ได้ถูกลบล้างไป จนเธอนั้นกลับมาเยาว์วัยอีกครั้ง แต่มีความสุขได้ยังไม่นานครับจู่ๆยานของแม่มดโซไลมานก็ได้โผล่มา ฮาวจึงได้รีบแปลงร่างและพาโซฟีไปส่งยังทางเข้าของปราสาท และในเช้าวันถัดมา แม่ของโซฟีก็ได้เข้ามาหาเธอพร้อมกับทิ้งถุงแปลกๆสีม่วงถุงหนึ่งเอาไว้ให้ และในตอนที่เธอเปิดมันออก ก็ต้องพบว่าแท้จริงแล้วมันคือคำสาปของแม่มดโซไลมานนั่นเอง แม่มดแห่งทุ่งร้างที่ตอนนี้เธอกลายเป็นคน แล้วเนี่ยหยิบมันโยนเข้ากองไฟไปในทันที และในคืนนั้นเองที่ใจกลางเมืองก็ได้เกิดสงคราม จนเสียงสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว และในตอนนี้ก็ได้มีลูกระเบิดกำลังจะร่วงลงมาตรงโซฟีพอดี แต่ก็ได้ฮาวเข้ามาช่วยเอาไว้ครับ โซฟีเลยขอให้ฮาวหนีไปก่อนที่ฮาวจะบอกกับเขาว่าเขาอยากที่จะปกป้องโซฟีอย่างถึงที่สุดก่อน ฮาวเลยได้บอกให้โซฟีนั้นหนีไปก่อน แล้วเขาก็หันหลังกลับไปลุยกับกองทัพแม่มดของโซไลมานเหมือนเดิม โซฟีเนี่ยเลยได้ไปตักแคลซิเฟอร์เพื่อที่จะหนี แต่แคลซิเฟอร์บอกว่าถ้าทำแบบนี้ปราสาทจะพัง แต่โซฟีเธอก็ไม่ได้สนใจก่อนที่เธอนั้นจะเดินไปตักแคลซิเฟอร์และเดินออกมาจากนอกปราสาท จนในที่สุดครับปราสาทก็ถล่มลงมา แต่ทว่าเมื่อออกมาก็ต้องพบเข้ากับกองทัพของแม่มดโซไลมาน เธอจึงได้รีบพาทุกคนวิ่งกลับเข้าไปข้างในใหม่ ก่อนจะขอร้องให้แคลซิเฟอร์นั้นใช้พลังทั้งหมดในการเคลื่อนย้ายพวกเขาไปหาตัวของฮาว แคลซิเฟอร์ก็ได้บอกเธอไปว่าในตอนนี้เนี่ยพลังของเขานั้นมันไม่เพียงพอเลยจำเป็นที่จะต้องขอพลังจากโซฟีให้ช่วย เมื่อพูดจบโซฟีก็เลยเอาผมของเธอนั้นให้แคลซิเฟอร์กินก่อนที่แคลซิเฟอร์นี่จะระเบิดพลังมหาศาลออกมาจนทำให้ปราสาทอันน้อยนี้ของฮาวนั้นเดินไปได้อย่างรวดเร็วและในตอนนั้นเองจู่ๆแม่มดแห่งทุ่งร้างก็ได้รู้แล้วว่าแท้จริงแล้วแคลซิเฟอร์เปรียบเสมือนหัวใจของพ่อมดฮาว เธอนั้นจึงได้ไปหยิบแคลซิเฟอร์มาไว้ที่เธอเมื่อโซฟีเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยไม่มีทางเลือกมากมายจนต้องสาดน้ำใส่ให้แคลซิเฟอร์นั้นดับครับแต่เวลาเดียวกันนั้นเองถ้าไฟมอดดับลงไปแล้วปราสาทก็จะถล่มอีกครั้งและก็ใช่ครับในตอนนี้ปราสาทอันน้อยนิดนี้ก็พังอีกครั้งแล้วก่อนจะพุ่งตกลงไปในเหว เมื่อทุกอย่างกลับมาปกติโซฟีก็รู้สึกผิดที่เอาน้ำไปสาดใส่แคลซิเฟอร์ซึ่งนั่นมันอาจจะทำให้ฮาวนั้นตายได้และเมื่อเธอนั่งเศร้าอยู่แหวนก็ได้เปล่งประกายนำทางเธอไปยังประตูของปราสาทเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปก็ต้องพบเข้ากับเรื่องราวความหลังที่เป็นมาชีวิตของฮาวตั้งแต่เด็กนะครับ และเมื่อเธอเดินกลับออกมาเธอก็พบเข้ากับฮาวร่างปีศาจ และแถมฮาวเนี่ยยังขอโทษเธออีกด้วยถึงเรื่องที่มาช้าก่อนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะพากันไปหาคาซิเฟอร์และภาพก็ตัดไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งในตอนนี้ทุกคนยังปลอดภัยดีเมื่อฮาวมาถึงเขาก็สลบทันทีครับโซฟีเลยได้ไปขอร้องให้ยายแม่มดเนี่ยมอบหัวใจคืนแก่ฮาวซะแถมเธอยังบอกอีกว่าเธอจะดูแลฮาวเป็นอย่างดี เมื่อยายแม่มดเห็นแบบนั้นแล้วจึงใจอ่อนที่จะคืนหัวใจให้ในที่สุดครับเธอเลยได้ถามแคลซิเฟอร์ว่าถ้าเธอนำมันใส่กลับเข้าไปในตัวของฮาวแล้วแคลซิเฟอร์จะตายไหม แคลซิเฟอร์เลยบอกว่าไม่รู้เธอเลยตัดสินใจที่จะนำแคลซิเฟอร์นั้นใส่กลับเข้าไปในตัวของฮาวก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะกลับมาดีขึ้นแล้วแคลซิเฟอร์ก็ได้ลอยขึ้นท้องฟ้าหายไป เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วทางแม่มดสไลมานจึงได้ประกาศยกเลิกสงครามในทันทีและในเวลานั้นแคลซิเฟอร์ก็ได้ลอยกลับมา เนื่องจากเขาบอกกับทุกคนว่าเปรียบเสมือนครอบครัวและตัวหนังการ์ตูนเรื่องนี้ก็จบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการ์ตูนเรื่อง Howl Moving Castle ต้องบอกก่อนเลยว่าอบอุ่นหัวใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับกับหนังเรื่องนี้ซึ่งตัวแอดเองเนี่ยดูมันบ่อยมากๆครับเรื่องนี้และถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับรอกันใหม่ได้ว่าครั้งหน้าเราจะมาสปอยหนังเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ